สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในพิธีพระราชทาน ปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ และวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากบัณฑิตกิตติมศักดิ์ คุณวัฒนารัตนวงศ์ ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ สวัสดีค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ค่ะ ปัจจุบันนะคะ ท่านเป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์หอการค้าฉะเชิงเทรา ขอให้ท่านเล่าประวัติส่วนตัวสักเล็กน้อยค่ะ
ครับ ผมวัฒนารัตนวงศ์ฮะ ในอดีต เมื่อพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง ห้าสิบเอ็ด ผมดำรงตำแหน่งนายกสมาคมโรงสีชาว นายกสมาคมโรงสีข้าวไทยสองสมัยสี่ปี พอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทางหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราก็ขอร้องมา ว่าผมตกงาน ขอให้มาเป็นประธานหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราด้วย ผมก็รับอาสาว่าจะมาเป็นสักสองปี ปรากฏว่า เวลาทำงานแล้วงานมัน work เป็นผมเป็นถึงห้าสมัยสิบปี นะฮะห้าสมัยสิบปี ในระหว่างที่ทำงานนั้น กับผมก็ แบ่งงานให้กับรองประธานหอการค้า แล้วก็ บุคลากรที่อยู่ในหอ คนละอย่างคนละอย่างกัน แล้วก็รองประธานหอการค้าก็แบ่งไปแต่ละฝ่ายนะฮะ ฝ่ายอุตสาหกรรมฝ่ายการท่องเที่ยว ฝ่ายโยธาฝ่ายเกษตร แล้วก็ฝ่าย อุตสาหกรรมต่างๆหลายฝ่าย ก็ ทำงานด้วยกันมา แบบ เวลามี ปัญหาของอุตสาหกรรมก็ให้รองประธานท่านรองประธานอุตสาหกรรมท่านไป ไปแทนไปไปแทนผมเพราะงานผมเยอะ แล้วถ้ามีงานใหญ่ๆผมก็ไปเอง นะฮะก็จากการทำงานก็ประสานงานส่วนจังหวัด นะฮะแล้วก็ผมทำงานมา สิบปี ก็ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมจากหอการค้าไทยหกครั้ง แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัด คือได้รางวัลสมบัติทอง เจ็ด เจ็ดครั้ง ในระยะสิบปีที่ผ่านมา ก็ได้รางวัลมาตลอด แล้วก็สิ่งที่ผมภูมิใจมากที่สุดคือ ผมสามารถที่จะหาบ้านให้หออยู่หมายถึงว่า เซ้งตึก สามคูหาสามชั้นซึ่งทำเป็นออฟฟิศ ของจังหวัดฉะเชิงเทราของค้าจังหวัดเชิงเทรา ซึ่งตามปกติเราอาศัยศาลากลางอยู่นะ แล้วต่อจากนั้นมาก็ ทาง ศาลากลางจังหวัดจำเป็นจะต้องให้สถานที่ เราก็เลยต้องมา เซ้ง ตึกแถวทำเป็น ทำเป็นสามชั้นทำเป็นออฟฟิศทำงานของหอการค้าจังหวัดเชิงเทรา ครับจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ ท่านรู้สึกยังไงบ้างคะกับที่ได้รับตำแหน่งบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในครั้งนี้ค่ะ
ก็เป็นความภูมิใจฮะที่ไม่นึกว่าทั้ง นายกสภามหาวิทยาลัยทั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏ แล้วก็ท่านอธิการบดีแล้วก็กรรมการ คือผมทำงานหอการค้า ก็ทำงาน ประสานงานกับ วิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏมาตลอด และในส่วนตัวผม ก็เป็น คณะกรรมการส่งเสริมของมหาวิทยาลัยราชภัฏ สองสมัยสี่ปีเพราะฉะนั้นเรื่องราวทั้งหลายแหล่ในเกี่ยวกับ ในมหาวิทยาลัยก็พอจะทราบพอจะทราบ ทราบดีแต่ไม่หมดนะฮะเพียงเพียงว่าการทำงานของมหาวิทยาลัยเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนี่พอทราบแต่ก็ได้เท่าที่เท่าเท่าที่รับทราบได้
ค่ะ แล้วท่านมีความตั้งใจจะทำงานเพื่อสังคมโดยมีจิตสาธารณะอย่างไรบ้างคะ
ทำงานเพื่อสังคมตามปกติผมก็ทำงานเพื่อสังคมมาตลอดเนี่ยเช่นอยู่สมาคมกรุงศรีก็เป็นสังคมหนึ่ง ที่เป็นอาชีพที่ผมทำอยู่ นะหอการค้าก็เป็นอาชีพ ก็เป็น ทำงานให้กับสังคมทุกอย่าง นะเกี่ยวกับด้านพาณิชย์ด้านเกษตร แล้วก็ด้านหลายๆอย่าง แล้วก็ทำงาน โดยทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏมาตลอด แล้วผมเองก็เป็น นักศึกษา วี ไอ พี รุ่นแรกแปดท่าน ที่ได้เข้ามาเรียน วี ไอ พี วันเสาร์อาทิตย์สี่ปีเต็มๆนะฮะเรียนสี่ปีเต็มๆเลยวันเสาร์อาทิตย์ ก็ได้ ก็ได้ปริญญาปริญญา ปริญญาตรีปริญญาตรีคณะ บริหารการบริหารการจัดการคณะ บริหารการจัดการ ครับ เพราะฉะนั้น ผมเองก็ถือว่าผมเนี่ยเป็นศิษย์เก่า ของมหาวิทยาลัยราชภัฏ นะ แล้วก็ได้รับเลือกตั้งเป็นศิษย์เก่าดีเด่น ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพราะฉะนั้นฐานราชภัฏมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผมได้ช่วยเหลือได้ ผมก็ยินดีที่จะช่วยเหลือทุกอย่างทุกประการ ร่วมกับหอการค้าจังหวัดเชียงเทราครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ท่านแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่ได้รับวันนี้ด้วยค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกคนนะฮะ ที่จังหวัดเชียงเทรา คือ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏของเราเนี่ย ได้รับการดูถูกดูแคลนจบมหาวิทยาลัยราชภัฏ หาทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วที่ผมเรียนมาตอน วี ไอ พี สี่ ปีนะ หลักสูตรมันเป็นหลักสูตรที่เรียนกับมหาวิทยาลัยทั่วๆไปเหมือนกันหมด ทีนี้ อยู่ที่ความสามารถเฉพาะตัว ความสามารถเฉพาะตัว เพราะฉะนั้นท่านจบคณะไหนเนี่ยความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยเป็นส่วนที่ ท่านต้องพยายาม ผมก็เตือนนักศึกษาบอกให้ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ย ให้เก่ง การเรียนน่ะเรียนเหมือนกันหมด นะจบเหมือนกันหมด แต่ค่อนข้างจะได้รับการ ว่าน่าน้อยใจที่ราชภัฏเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ ว่าจบราชภัฏจบราชภัฏหางานทำยาก เพราะนั้นอยู่ที่ อยู่ที่แต่ละบุคคลนะอยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลครับ ถ้าทำหน้าแต่ของแต่ละบุคคลได้แล้วเนี่ย จะทำงานได้ดี ทำงานได้ดีทุกคน
ค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณวัฒนา รัตนวงศ์ ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ขอบคุณค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ